ก็ศึกษาข้อมูลนะเนาะศึกษาข้อมูลว่าลูกเราเป็นปัญหานี้ตั้งแต่เธอ7 ขวบเห็นน้องมะลิลูกของแม่โบเขาจัดงั้นเดลีก็น่าจะจัดได้เพราะอายุเท่าๆกับน้องมะลิก็เลยหาในโคราชนะก็มาเจอคลินิกคุณหมอนี่แหละจัดฟันใสเยอะที่สุดอะการันตีเป็นอาจารย์หมอที่ไปสอนจัดฟันใสคุณแม่ก็เลยมั่นใจลองมาคุยรายละเอียดกับคุณหมอดูเธอก็โอเคเธออยากทำเธอพร้อมที่จะทำคุณแม่ก็เลยตัดสินใจทำได้เลยอะ เธอ happy นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฟันเธอจะเรียงตัวสวยแล้ว เดี๋ยวเธอจะออกเสียงชัดแล้ว ที่สำคัญเธอบอกว่าเธอจะกล้ายิ้ม หนูกล้ายิ้มแล้วค่ะแม่ ปกติเธอจะไม่กล้ายิ้ม ถ่ายรูปก็จะหน้าบึ้งตึงเนี่ยค่ะ แต่พอเนี้ยเธอกล้ายิ้ม กล้าให้เพื่อนดู แม่ก็ดีใจ พอไปโรงเรียนทานข้าวเธอจะถอดใส่กล่อง เพื่อนก็จะมาลุมดูเฮ้ยเดย์ไปทำอะไรมาอะไรเธอก็บอกเนี่ยไอไปจัดฟันนะ ทุกคนก็มาลุมดูใหญ่เลย ฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนจะรู้ว่าเดลีจัดฟัน ผู้ปกครองเขาก็โทรมาถาม เอ้าทำไมเดลีจัดฟันล่ะอ๋อเดลีฟันไม่สบกันแล้วออกเสียงไม่ชัด จนทุกคนบอกเดลีเป็นต้นแบบแล้วจัดฟันตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาจะไม่รู้นะว่าเฮ้ยทำไมเด็กจัดฟันได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้าเขาอยากทำเขาจะมีความรับผิดชอบ เธอจะจัดการด้วยตัวของเธอเอง ถึงเวลาเปลี่ยนแม่ไม่ต้องคอยพี่เดลีวันนี้เปลี่ยนฟันนะแม่ไม่ต้องพูด ทุกคนที่บอกว่ามันจะหายหรือเปล่าพอเวลาถอดแล้วจะหายไหมไม่มีลืมอะค่ะถ้าน้องเขาอยากทำเราไม่ต้องไปคอยบอกเขาด้วย เขาจะรับผิดชอบตัวเขาเองโดยอัตโนมัติ บางครั้งผู้ปกครองอาจจะกังวลไป อยากจะบอกว่าจัดแต่เนิ่นๆน่ะดีที่สุด คือถ้าเขา happy มีความสุขอ่ะเขาจะสามารถรับผิดชอบตัวได้ พอเห็นผลกับน้องเดลีอ่ะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่าย ทุกคนจะบอกว่าน้องเดลีจัดมาเท่าไหร่ มันต้องแพงแน่เลยทำไมค่าจัดฟันแพงงี้ไม่เคยเห็นทำไมเสียเงินเยอะจังเดี๋ยวมันก็เคลื่อนอีก เราก็ต้องอธิบายว่าจัดฟันเนี้ยมันเป็นยังไง ผลลัพธ์กับที่เราจ่ายเงินไปมันคุ้มไหมคะมันคุ้มกับการที่จัดฟันใสอันนี้ ทุกคนจะบอกเลย มันจะไม่น่าใช่นะ6 เดือนอะแต่มันเห็นผลจริงเดือนที่7อะมันแตกต่างมากอะค่ะ เดือนหนึ่ง2 เดือนแม่จะถ่าย before after ไว้ตลอดนะคะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเธอก็บอกแม่แม่แม่เข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว ยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้ว เธอจะ happy มากแค่เราเห็นลูก happy อะเราก็โอเคแล้วอะ